เดี๋ยวก็เต็ม เห็นรูปหมี
นี่มันอยู่ริมกว่าไง
นั่งริมตรงนี้ก็ได้ขวางไว้ก่อน ไม่เป็นสะพานโค้ง
มีอะไรนะ
ที่เราบอกว่าจะมาซื้อปูตรงนี้
อ๋อ
ตรงนี้ชานตารีสอร์ท ใช่ คิดว่าใช่นะ
ดูสิตาครับ พี่จำได้ว่าผม
กระเป๋าเราอ่ะ กระเป๋าผมอยู่ไหนอะครับ
สีตาใช่ไหมครับพี่
ครับผม
สีอะไรเอ่ย
สีแดงอะครับ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงของพี่เชิญได้เลยครับ กระเป๋าสีแดงเป็นกระเป๋าล่างนะ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่คิดก่อน ดูสีตานะครับ
ตกใจใช่ใช่ใช่ ตกใจคิดว่าหาย
ใบเดียวนะครับ
ค่ะ
โอเคครับนี่ครับพี่
โอเคขอบคุณครับ ปิงทะเล
ทำไมไม่ลากล่ะ
เดี๋ยวมันติดไม้ กลัวเดี๋ยวล้อมันติดไม้ ที่นี่ดุสิตารีสอร์ทนะครับ มวยมีชิงช้า หาดส่วนตัวเลยคนน้อยสบายเลย ตรงนั้นมีหินเยอะหน่อยนะ แต่ด้านนี้ไม่ค่อยมี ด้านนี้ไม่ค่อยมี ไม่มีใครมาช่วยยกกระเป๋าเลยครับ
ลากเลยไม่ยกหรอก
แต่ว่าครับพี่
แต่มีคว้างของเก่ามันก็ใช้ได้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวต้องถามลูกคนสแกนให้ทีเพราะว่าไอ้เรื่องนี้
อ๋อได้ได้
มีร้านกาแฟนะครับ นั่งรอเช็คอินก่อนนะครับ ครับ
กับค่าห้องพักฟรี
เราต้องแจ้งก่อนเหรอคะ
ไม่ต้องฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้นั่งปั๊บเราเอามาให้
อ๋อ
พี่ก็สั่งเอา
อ๋อ ค่ะ
7:30ถึง 10 โมงพี่ ไม่อิ่มเพิ่มนะ
ครับผมครับ
อ๋อก็สั่งเป็นเซตๆก่อน
คือเราไม่ ได้ทำบุฟเฟ่ต์เรา
ค่ะ
เป็น à la carte กันเลย
เป็นจาน
ครับผม
อยากกินข้าวต้มอยากกินอาหารเช้าอะไรสั่ง
ครับ
ๆได้ค่ะอันนี้แขกเยอะไหมเต็มไหม
แต่ วันนี้เต็มอีก
เต็มใช่ไหม
คือตอนนี้เช็คเอาท์เป็น10เนี่ยก็เลยเข้าใหม่หมดเลย
อืม
แล้วเราจะมีห้องกาแฟห้องโน้นนะพี่นะ
ได้
ครับ
ตรงที่มีตู้ห้องกระจกนะ
อ๋อค่ะ
7:30ถึง 10เหมือนกัน มีชากาแฟ
ไอ คือทานฟรีเหรอครับอันนี้
โอฟรีครับอันนู้นอ่ะ
กินข้าวไปเลย
แต่อันนั้นพี่ต้องเข้าไปทำเองก็จะมีขนมปังปิ้งอะไรน้ำส้มน้ำผลไม้
อ๋อ
แล้วพี่ก็มาสั่งทุ่นน่ะที่เขาปลูกไว้นั่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วข้างหลังเกาะเจดีย์นั่นด้วย ธรรมดาเนี่ยเดินข้ามไปสบายแล้ว
อืม
อ๋อครับ
อ๋อเดินข้ามไปเกาะนั่นได้
ตอนนี้ก็เดินได้ครับ
ที่นี่เรียกหาดอะไรครับ
ง่ามโข
ค่ะ อืม
หาดง่ามโข
งามโขงาม
งามโข
โขเนี่ย ตรงนั้นน่ะตรงหลังหินน่ะมันจะมีคลองกั้นเขาเรียกคลองง่ามโขนะครับ
ค่ะ
น้ำตกจะไหลมาจาก หิน เรือรบเป็นน้ำตกเล็กๆ
อืม
จะเล่นอันนี้ก่อนหรือเล่นอันนู้นก่อน อันนี้เธอถอดรองเท้าแตะ หรือจะใส่รองเท้าไปเลย
ใส่ไปเลย ต้องถ่ายรูปมือถือไหม
อันนี้เดี๋ยวนี้
มือถือ
ถ่ายมือถือก่อนนะ
อันนี้สิ
ไหน เรายังมองไม่เห็นมดแดงไม่ใส่แว่น
โอ้ยร้อน
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวหันหน้าก่อน
สักครู่นะครับรบกวนถามนะครับ
ครับ
ผัดซีอิ๊วกุ้งใหญ่นี่หมายถึงจานใหญ่นะครับ
อ๋อ
ไม่
เส้นใหญ่ค่ะซีอิ๊ว
เส้นใหญ่
เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊ว
อ๋อ
อ๋อเธอเขียน
พอดีลืมเขียนคำว่าใหญ่
เชี่ยหนูหมวยเขาใจผิด ถ่ายอะ ถ่ายยัง
เมื่อกี้ได้ถ่าย portrait ปะ
ไม่รู้เดี๋ยวลองดูดิถ่ายเสร็จแล้วเหรอ
แล้ว
สวยอะที่เนี่ย เป็นรูปกระต่ายด้วย หรือรูปหมี
อืมไม่มีไม่มีอืม
รูปหมี
เออโอเคโอเค ได้ได้
ส้มผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่
เออเออ
กุ้ง
แล้วเดี๋ยวคุยกันอีกทีหนึ่ง
ต้มยำ ตรงด้านขวานี่เหมือนกับแบบ หาดส่วนตัวเลยนะ ไม่มีที่พักอะไรของใครเลย เป็นสวนมะพร้าวเลย
เข้าไปเลย
ตรงไหนยืนตรงไหนจุดไหน
ยืนตรงนู้น ปลายเลยดีไหม อ่านว่าอะไร
เกาะกูดไง ตัวเกาะกูด ดุสิตาเกาะกูด
หนึ่งสอง
กดยัง กดแล้วเหรอ เธอว่าน้ำตรงนี้ตื้นแค่ไหน
ไม่น่าจะลึกอะ
น่าเล่นเนอะแต่แดดร้อนมากเลย เนี่ยตรงเนี้ยเป็นสวนมะพร้าวยังไงเป็นหาดส่วนตัวเลยไม่มีที่พักของคนอื่นเลย น่าไปนั่งแบบเอาผ้า
น่ามาเล่นแถวๆเนี้ย
ไปเอาเสื่อมายืมเขาอะยืมเสื่อเขามาปูนอนตรงเนี้ยนั่งเล่นชายหาดเนี้ย
ไม่มีที่ร่มแล้วได้เนี่ยพร้อมเลยนะ
เนี่ยร่มมะพร้าวตรงเนี้ย ด้านนี้มีหินหน่อย เป็นแบบนี้
เราเปลี่ยนไปเป็นแบบ
ก็เราเป็นธีมแบบทวิน
โอเคฉันนะ